ค่ะ
นี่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 ลายนี้ที่ตามหาอยู่แล้วก็เจอแล้วแล้วก็
ผ้าสบาย สบายยังค่ะ
นี่ทุกคน สวยไหม สวยมาก
ต้องเอาช่าง
มันคืออันใหญ่แท้แอว
แต่ก่อนก็เล็กๆเองนะ
แม่นแต่ก่อนน้อย
แต่ก่อนเล็กๆทุกคนแล้วก็มีผ้าถุงใส่ละยายผ้าถุงเฮาอยู่ใส่ เอาผ้าถุงเฮาอยู่ใส่วะผ้าถุงเฮาใส่ทุกคน <laughs> ผ้าถุงอยู่ใส่สบายดีทุกคนตอนนี้สาวผู้ไทยมาหอดเรียบร้อยเนาะก็คืออยู่บ้านโพนงามทุกคนนี่ขี่เอามาปุ๊บก็บ่เคยมาดอกทุกคนหมายถึงว่าร้านเนี่ยเพิ่นว่าชื่อว่าร้านประดิษฐ์ขายผ้าไทยเนาะปีกส่งนั่นนู่นนี่โอ้ร้านใหญ่อีหลีทุกคนมีครบหมดทุกอย่าง มาหยังวะติ มาหาผ้าสิไปตัดชุดคือจังเว้าแล้วก็เฮากะมาเก็บบรรยากาศเนาะคนเบิ่ง งามหลาย อันนี้เขาเอิ้นผ้าอีหยังจ้ะ
มีผ้าฝ้ายทอเครื่องค่ะ
ผ้าฝ้ายทอเคิงเนาะ
แมนแต่ว่าทอเครื่อง
นั่นไงลายที่จับก็สวยมาก <laughs> ทุกคนมีแต่ลายงามๆ โอ้ใจแตะ ผ้าฝ้ายทอเครื่อง เนาะทุกคนเบิ่งผ้าเนาะ สวยมากเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะให้เบิ่งรอบๆก่อนทุกคน ลายนี้ก็อยู่ในเน็ตก็เยอะมากเพื่อนเอาไปตัดขายเนาะ อันนี้ก็คือกันมันบ่จะเอิ้นคือกันนี่ไง ลายนี้หนูนวลขอยกลายนี้ให้หน่อยจ้ะ
เอาเลยค่ะ
นี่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 ลายนี้ที่ตามหาอยู่แล้วก็เจอแล้วแล้วก็
ผ้าสบาย สบายยังค่ะ
นี่ทุกคน สวยไหม สวยมาก แล้วก็ผ้าแบบนี้ก็มีสาวผู้ไทยได้แล้วเด้นี่สาวผู้ไทยจะเอาตัวนี้
เป็นไงเป็นรุ่นนั่นไหมพี่
เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิเบิ่งทางนี้เพราะว่านี่ลายนี้ที่เราจับเมื่อกี้เนี่ย บ่รู้ว่าลายอันนี้เป็นลายเดียวกันบ่กับลายตัวนั้นเนาะ
ที่ฮอดนี่แหละค่ะ
นี่อันนี้กระเป๋าก็มีทุกคน
เขาเรียก ทอ
เฮ็ดน่ารักแฮงแล้วก็จะเอาไปตัดกระเป๋าสาวผู้ไทยหรือจากตัดชุดแล้วก็สิไปตัดเสื้อแล้วก็สิไปตัดกระเป๋าใบใหม่เพราะว่าใบนั้นเพิ่นผ่านการใช้งานมาหลายทุกคน
ค่ะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนผ้าฝ้ายลาวเนาะทุกคน โอ้มีหลายแบบทุกคน นี่ทุกคนว้าวมีแต่อันงามๆอันนี้ผ้าลื่นๆ
เป็นสีของ ขายเขาขายด้วยกันนะ
แม่อันนี้หนูขอแกะได้ไหม
แกะเลยค่ะอันนี้เป็นผ้าทอเลย
จะฝากครับ
อันนี้บอก180 บาท
นี่ไง
นั่นเอ๋นั่นเอ๋แกะแล้ว
นี่ไงลายนี่ก็
อยู่กล่องสูงๆอ่ะ
แม่จะเอาผ้า
สวย
มีหลายลาย
สบายเนี่ยเพราะเนี่ยที่สั่งเอ็นสีไปน่ะหมดไปแล้ว
เออ อ๋อแบบนี้เออลายนี่ก็งามเดี๋ยวสิเปิดรูปอีก
แต่ว่าอยากได้สีขาวเพราะว่าจะไปให้แม่ของขวัญวันแม่
โอ
เป็
้
นเขาพรรษาเนาะ
นี่ไงนี่ไงที่ตัดอันนี้นะ
สีม่วงก็สวย
มีแต่อันงามๆตอนนี้กำลังตื่นเต้นแล้วก็อลังการ ค่อยตื่นเต้นหลายทุกคนนะคะที่ค่อยกะ
มีราคาส่งบ่จ้ะ
อันนี้อยู่อันนี้ก็เป็นเซอร์ตัดเรียบร้อยทุกคน แมนเบิร์ดเนาะ นี่ทุกคนผ้าคุณยายซื้อผ้าไปตัดอะไรคะสวัสดีค่ะ
อัน สวัสดีค่ะลูกสาวม่านเพิ่นเป็นครูใหม่เพิ่นสิหาของใส่ห้องนาฏศิลป์
สวัสดีค่ะ โอ้
เพิ่นเป็นครูใหม่เพิ่นอยากเฮ็ดให้ลูกสาวเพิ่นใส่
อ๋อครูนาฏศิลป์เนาะคุณยายเดสอนอยู่ไสสันเดี๋ยวนี้เฮ็ดจังใด
อยู่วิไลอยู่วิไล
จะไปถ่ายวิดีโอ
อยู่วิไลเลย สวยเนาะ อันนี้เขาเอิ้นผ้าอีหยัง เขาเรียกผ้าอะไร
ผ้าทอเครื่องผ้าคามทอเครื่อง
ผ้าขามทอเคิงอันนี้ก็สวยเนาะเพิ่นขายจังไดก่อน
คือละร้อย
จริงนะ ถูกมากเด้อทุกคนบัดนี้สาวผู้ไทยกะ สาวผู้ไทยสิเบิ่งผ้าก่อนเพราะว่าหลายแห่งขอเวลาตัดสินใจก่อนว่าโอ๊ย เดี๋ยวมีเงินหลายๆมาซื้อแบบซื้อๆๆๆน่ะนะเพราะว่าตอนนี้คือ มักแล้วมักหลาย แต่ละลายก็จะไม่เหมือนกันทุกคน เนี่ยลายอันนี้กับลายอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวสาวผู้ไทยขอโตเลือกก่อนแต่ที่ได้แล้วได้แล้วแบบนั้นน่ะเนี่ยตัวเนี้ยได้แล้วสาวผู้ไทยได้แล้วแล้วก็จะไปเอาผ้าคามอีกเนาะ เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าขายยังไง ผู้ใดจะได้กับพระสาวผู้ไทยซื้อได้เลยทุกคนเอ้ย เนาะเดี๋ยวสาวผู้ไทยขอโตเบิ่งก่อนนะทุกคนเอ้ยของร้านเพิ่นก็ใจดีดี
6 คูณ 250
<laughs> ได้แล้ว
อันนี้เอาไหม
เอา
200
จ้ะ
อันนี้ก็ 200
อันนี้ จ้ะ
อันนี้ให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
จ้า อันนี้300
โอเค นี่ทุกคน
เป็น 2,200ค่ะ
นี่อาจ่ายค่ะจ่ายตังค่ะนี่ไม่ได้พูดจ่ายเงิน
ผู้จ่ายตังค์คนนี้ เป็นคนสั่งแต่คนนี้เป็นคนจ่าย
เลอะเรียบร้อยจ้ะคิดเงินเรียบร้อยอาจ่ายตังจ้าค่ะ
น่าสง เป็นคนที่น่าสงสารมากเลย
ถ้าโอนอย่างเดียว รถกะครับให้ขี่เมื่อหอนยามจ่ายเงินก็ต้องจ่ายพร้อม
ลองเอาถุงแดงมาใส่ตรงนี้
อันนี้ใจดีดีดีแถมให้คนน้อยนำ
สแกนตรงนี้เลยค่ะ ขอถ่ายสลิปด้วย
จริงๆถ้ามีผ้านั้นน่ะคือว่าอีโดนว่าจะลายนั้นน่ะ
ได้ไหน
ลายที่หนูว่าผ้าสบายน่ะ
ได้ออกพรรษาก่อนถึงจะสั่ง
เท่าไหร่ก่อน
นี่
2,200
อันนี้ลายนี้เนาะหนูโจ๊กก็ได้อยู่เนาะจ้ะ ลายนี้เนาะฮือแมนบอ
แมนแมนแมน
เนี่ย ทุกคน
ถ้าอยากได้แล้วก็เสื้อนี่สี่ผืน
โหดโพด <laughs> เนี่ยลายนี้เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะสิมาอัน
อันนี้เอาแล้วได้ไปแล้วเนี่ย
<coughs> หรอสาวผู้ไทยสิมาเอาไม้ลายนี้แหละทุกคน
เอาในเพจอันของเจ้าซื้อร้านหยังอยู่นครพนม
เบิร์ด หมดแล้วเนาะ
เวลาสั่งซื้อว่าหยัง
มานี่สินหวานครับอยู่โรงเรียน
นี่
โอ้ต้องไปดูอยู่นครพนม
อันนี้ เรียบร้อยทุกคน2,000 อะไรกันวะคะ
จ้า
2,000อะไรกัน
2,200
ขอบคุณค่ะ
2,200ทุกคนโอ้ย
มาทางไหนนี่มาทางนี้วะ
19 20 21 22 แล้วก็1,900
มาทางภูพาน
2,200 บาทมาที่นี้หลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคน
โอ้มาทางภูพานทางไหนไกลกว่าเจ้า
สาวผู้ไทยก็สิเดินทางต่อ
ไปทางนี้หรือทางนี้ไกลกว่า
อันนี้จากบ้านสาวผู้ไทยมานี่ไกลอยู่เด้อทุกคนเกือบ100 โลคนเด้เพราะว่า
ได้เมิดครับ บางเทื่อก็มาทางเตางอยบางเทื่อก็มาทางนี้
บ่ฮอด
อ๋อ
52 52มาฮอดนี่ก็ประมาณเกือบตีไปกะ10 20 50 60 70คาดว่าอีกประมาณ 80 90 โลทุกคน
คือหนึ่งคูณสองแม่นค่ะ
บ่แม่นธรรมดาบัดนี้ จากนี้ออกไปอีกสิไปย่างตลาดไปอีกอำเภอนึงตอนนี้ก็คือเฮาข้ามหลายอำเภอแห่งแต่ว่าอยู่ในภายในกาฬสินธุ์นี่แหละทุกคนบัดนี้สาวผู้ไทยก็สิไปร้านตัดผ้าเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งสาวตัดผ้าเฮาก่อนว่าเป็นจังไดทุกคนอาจจะโอ้โหไซส์สางตัดผ้าอะ เบอร์นี้เลยบ่ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยว
ลูกค้าเยอะนะทางหนองคายอะไรก็มี
สาวผู้ไทยก็สิขอตัวเดินทางต่อก่อนเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งทุกคนแล้วก็
ส่งไปประเทศลาว เราก็ส่งค่ะเขาก็มีที่พักให้เขาก็ส่งหรอ
จน ตัดเสร็จพุ่นละก็สิได้เห็นว่าสาวผู้ไทยใส่ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะทุกคนไปตอนนี้เดินทางก็ทุกคนไกลแฮง
มีหัวสินะ
โอเคทุกคนอุ้ยแม่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีกับมือบ่ได้ว่าทุกคนเอ้ยหิวผ้าหิวแพรอยู่
แอลลงไปทายอยู่พุ่น
สวัสดีจ้า
ดูวัดเดี๋ยวนี้มีแต่คนลาวเข้ามา
บ่
เออบ่มีคนไทยเหรอ
โอ้ย มาตั้งแต่สมัย อุ้ยเป็นเด็กหน่อยเนาะ สมัยนั้นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเนาะ จนตอนนี้เพื่อนฝูงเพื่อนได้เฮือนหลังบักงามทุกคนเลยโอ้แล้วก็ทำห้องอันนี้ใหม่
ทำตรงนี้ใหม่เลย
นั่นแหละไม่ได้จำไม่ได้ไงนึกว่าต่อเติม
เอาไปใส่เนี่ย เดี๋ยวเสาใดพอดี
นี่เบิ่งแขน
เดี๋ยวนะอันนี้คือสางทุกคนเอ้ย
มันเป็นซิป
อ๋อเป็นซิป
นักหลายนี่
รูดซิปแบบเพราะว่าเขาอยากได้เข้ารูปแต่ว่าเขาเท ไม่เอา
อ่ะสบายดีก่อน
สบายดี
นี่คือช่างเนาะ ป้าดนำหาสางสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ
วันนี้เรียกคนสวยเหรอ
อ๋อจับคือ
นี่
แต่อยู่เด้อันนี้มีแต่คนลาวนะที่เข้ามาน่ะ
หลายเด็ก
ใช่ไหมอันนี้คือวัดอะไรไม่เข้าใจอธิบายหน่อย
วัดหลวงปู่เวิร์นที่เพิ่นเป็นอ่ะ
แกอยู่ไหม แกอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่อยู่ลงไปกับปู่ศิลาหรือเปล่าสิเนี่ย
อืม
แต่มีแต่คนลาวเข้ามาที่แอล
แกเป็นยังไง
คือเก่า แบบว่า แกเพิ่งอันนั้นไหมลูกศิษย์แกเยอะ
อ๋อเออเดี๋ยวจะสิหลังมาจะไปมู่มีทุกที่ที่มูกูบนมาหลายที่มากเลยตอนนี้
แต่นี่อันนี้นึงจะมีแต่คนลาวเข้ามานะ
หรอ
ป้ายทะเบียนรถลาวเข้ามาเต็มเลย
อ๋อหลวงปู่วนเหมือนคุ้นชื่ออยู่นะเขา
เอากับลูกกูกำลังดังเนาะ โอ้ยจะบอกคุณได้ไหนเหรอ
เออที่กับปู่ศิลา
ตอนนี้ดังสุดแล้วในประเทศ
อ๋อ หรอ สาวผู้ไทยไปอยู่ที่ใดทุกคนเอ้ย
ปู่เวิร์นกับปู่ศิลา
เอากูยังมาเอาแอบมาพอดีบอกมันลงไปถ่ายอยู่นั่น
อ๋อเดี๋ยวจะ
หรือก็เดินขับรถเดินลงไปก็ได้ไป
ใช่
อ๋อ
ดู
ไหมใกล้ๆ
ไม่ได้
บรรยากาศ
เองเหรอใกล้ๆเองเหรอ
ไกลใช่ไหม
เอามันจะติดเลี้ยวสักนิดนี่ไป
อ๋อ
บอกพี่ใส่ของดีบ่
กับฮอดเหรอ
อ๋อ
แต่ก่อนนั้นแกเจ็บ
วันที่15 นี่สิมาอยู่นี่เป็นปลุกเสก
ทุกคน นี่
เอารถมาจอดไว้นี่นะเพราะ
อันนี้เรียบร้อย
จอดได้ใช่
ว่ามันเข้า
นี่
ไหม
จอดได้จอดไปบ้านแกอยู่แล้วก็เดินไปเพราะว่ามันในวัดมันไม่ออกจอด
โอเค
ตอนนี้ก็คือบ่หอแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวแกะผ้าก่อนเพราะว่า
อ๋อเดินลงไปนี่เลยใช่ไหม
นี่เลยสัมผัสเลย
ตอนนี้ก็คือว่าได้เจอกัน
โอเคโอเคเพราะว่าพี่สิมาอยู่
แก๊ปกูกับมึงไม่เจอกันนานแค่ไหนอ่ะ
6 ปีไหม
แบบ จนจำไม่ได้เลยเนาะประมาณนั้นนะเนาะเพราะว่าล่าสุด
6 7 ปี จนอ้วนขึ้น
<laughs> อันนี้ก็คือหมูเนาะแก๊ปมึงอายุเท่าไหร่นะ
อ๋อวัดแกอยู่นี่เองเหรอใกล้ๆเองเหรอ
30เพิ่ง 30 นี่
30โอ
่
นี่ทุกคนเดี๋ยวสาวผู้ใดแกะผ้าให้เบิ่ง
เลี้ยวไปนี่นะ ไม่ย่างไปนี่หลัง
ตอนนี้กำลังเป็นโจทย์ของสาง
สูว่าตีนมันบอก เดี๋ยวเอารูปที่
อาหารมาอันนี้คือของสาวผู้ไทยที่จะ ตัดสุดเนาะทุกคน นี่
ถ้าตีนน่ะมันบอก เดี๋ยวกูดูรูปไป
โอเค งามบ่ทุกคนงามเนาะ อันนี้ก็คือจะตัดเป็นผ้าถุงอันนี้ก็จะเป็นกางเกงแล้วก็เสื้ออันนี้ก็จะเป็นกางเกงแล้วก็เสื้อ เนาะอันนี้สางกำลังหัวยุงอยู่
อืม
<laughs> ไม่รับก็ไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อน
เออ
<laughs> ไม่รับไม่ได้เพราะเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวกูดูรูปที่มึงส่งมาก่อน
โอเค คือตอนนี้อันสาวผู้ไทยก็มีหน้าที่สั่งทุกคนเพราะว่าหน้าที่เฮ็ดกับแม่นสางเนาะ
แต่อันนี้เขาเอาพื้นมาใส่แต่มึงจะเอาไอ้
อือฮึ
มึงจะเอาลาย
ไม่ก็คือแบบว่าเอาแค่ทรงนี้เฉยๆแต่ว่าที่เหลือแบบสวยงามยังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็คือแบบว่าแค่เอารูปแบบอย่างแบบนี้ก็สวยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนี้ มันก็เป็นอันเดียวกันแหละสีแดงก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าสามารถ request ออกมาว่าทำให้สวยกว่านี้ได้ก็ทำเลยอย่างนี้นะ เพราะว่าแต่ว่าขออย่างเดียวคือไม่เอาแบบติดกันเอาแค่กางเกงก็คือกางเกงเสื้อก็คือเสื้อ
อืม มันจะมีเสือสองตัวใช่ไหมตรงนี้
ใช่ก็คือไม่อันนี้มันต่อไงพอมันต่อปุ๊บมันก็เลยแบบอันเนี้ยแต่ว่าถ้าเราทำ
ห้องน้ำอยู่ใส่ห้องน้ำ
นั่นนะครับ
ห้องน้ำ
<laughs> แต่ว่าถ้าเราอันนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นเสื้อตัวนี้ ก็คือตัวนี้แล้วก็ เสื้อตัวข้างนอกก็คือจะเป็นผ้าตัวนี้อีก
อืม
มาที่เดียวตัด3ตัวแล้วทุกคนก็เลย
อันนี้แต่งอ๋อ
<laughs> สร้างก็เลยหัวหมุนจังหน่อย
อันนี้สีแดงนี่เอาคล้ายๆตัวนี้
สีแดงเอาแบบประมาณนี้
อืม
อันนี้คือรูปเขาเรียกว่า ภาพประมาณนี้เฉยๆอะไรเงี้ยให้เป็นแบบ
อืม
แต่จริงๆนะถามว่าชอบข้างในตัวนี้ไหมไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะหมายถึงว่าเอ้าไหนล่ะนี่มันจะเป็นเหมือนเสื้อกล้ามยังไงอะอธิบายไม่ถูก
เออกลัวมันว่าสวย
ก็เลยไม่ได้อยากได้แบบนั้นแต่ว่าให้ทำให้ใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนอันนี้ก็คือว่าสาวผู้ไทยกะสิวัดตรงวัดโตอีหยังให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เป็นว่าอันเบอร์นี้ก็คือข้ามมาจาก ลาวกะเรียบร้อยดีในการซื้อผ้าซื้อแพรกับเซตภารกิจและก็เลยแต่หน้าที่กะวัดตัววัดตัวแล้วก็ให้สร้างเพิ่น request ออกมา สร้างมือนึงเลยทุกคนในบ้านครบเครือ
สมองเบลอละ
คือ งานแบบ งานเยอะมากอันนี้ก็คืองานคุณหญิงคุณนายมันบอลอยู่ในเมืองมันบอนั่นแหละ
เออ ไม่ได้อยู่แบรนด์เขา
อ๋อเป็นแบรนด์จ้างทำ
ของชนบท อำเภอชนบทผ้าไหมมันเป็นผ้าไหมเหมือนกัน
โอ้ อืมแล้วตอนนี้ก็คือแบบหลายงานงานหลายแห่งบอ
รอผ้าไหมจากเขาเฉย
อ๋อเป็นจังหวะรอสาวผู้ใดก็เลยมาเสียบ
เออก็เลยแทรกคิวให้
อันนี้ก็ฝีมือเลยใช่ไหม
มีหน้าถึงรับใช่เขาบอกว่าตัดให้แบรนด์
ใช่ใช่ค่ะ ก็ ต้องรอแบรนด์เขาส่งผ้าเขากำลัง
ตัดให้แบรนด์ทุกคน
อัดผ้ากาวมาให้
อันนี้แล้วกับตัวนี้ก็คือแบบ
สวยมากเลย
มันก็จะมีลูกค้าที่แบบไม่น่ารักหน่อย
อันนั้นเสื้อผู้ไทยกาฬสินธุ์เหรอ
อันนี้เซอร์ผู้ไทยกาฬสินธุ์บ้านเฮาลายก็ลายอัน แคบบ้านเฮาแล้วก็เซอร์กุ้นน้ำแต่ว่าหัน
กางเกง
เพิ่นสั่งตัดแล้วเพิ่นบ่มาเอาเนาะคันผู้ใดยังจะได้ก็เอาแต่ว่าสาว
มีแบบกางเกงเนาะ
กางเกงเราสามารถมันบ่มีแบบอย่างหลาย
ผู้ไทยใส่บ่ได้เพราะว่า มันน้อยสาวน่าจะเป็นไซส์
แค่แหวกออกไปจาก
S ประมาณนี้สาวผู้ไทย
อาจจะทำทรงไหน
L จังซี่ร้านใหญ่เนาะมาบัดนี้เอาหน่อย มาวัดเลย ชื่อร้านอะไรนะแต่ก่อนนะหรือตอนนี้มีไหม
วิมานเพชรแท้มีค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
ห้องกับน่าตั้งแต่สมัยค่อยเรียนมหาลัยทุกคนร้านวิมานอะไร
วิมานเพชรแท้
วิมานเพชรแท้ตอนนี้ตั้งอยู่ใส่
ตั้งอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นี่ล่ะ
นี่ทุกคนโอ้กะสิ เหมือนจะมอเนาะ การหายใจเอาเด้อ <laughs> ยังมาแต่ไกลเนาะ ก็อยู่ในขั้นตอนการวัดตัว วัดไปแล้วรอบนึงแต่ว่าสร้างคุณว่าโอ้รู้สึกว่าจะบ่เป๊ะ
ต้องเอาช่าง
มึงเคลื่อนใหญ่แท้แอล
แต่ก่อนก็เล็กๆเองนะ
แม่นแต่ก่อนน้อยๆ
แต่ก่อนเล็กๆตอนนี้ขยายไซส์
เสื้อเป็นทรงไหน
เสื้อเป็นทรงไหนอะเหมือนจะแบบข้างในซับแล้วก็เป็นเสื้อคลุมอีกรอบนึง
เป็นเกาะอกข้างใน
ใช่ใช่จ้ะจะประมาณนี้
ป๊าบต้นแขนไหม
จะเอาเกาะอกหรือจะเอาเสื้อกล้าม
กสิอาจจะเป็นแบบเสื้อสายเย็ดสายเฮอเพราะว่าแขนใหญ่นะแต่หน้าอกไม่มี
สายเดี่ยว
<laughs> มันน่าสิบลูทูธมากันได้เนาะ
มันอยู่ผิดที่
แต่เยอะอายเนาะทุกคนซ้ำเพื่อนกระทงป๊าดมาใหญ่แถวว่าสัตว์ <laughs> กินดีอยู่ดีเนาะทุกคน ใช่ของหนูหมดแล้วนี่แก๊ปบอกหรือยัง
บอกแล้ว จะทำให้เสียเอาเมื่อใดฉันนะ
ก็ ประมาณสัก20เนี้ย
กลับเมื่อเลิก
กับนี่แหละประมาณนี้แหละ 20 21แต่ก็คือที่แน่ๆก็ต้องสิเป็นสองสูตรนี้นะก่อนโอเค
โอเค
คนหลายบ่
หลาย
ก็บ่หลายปานใดนี่
ว้า อย่าว่าบ่หลาย
รถบัสก็หนึ่งคัน
รถบัสหนึ่งคัน
เที่ยวเขาเที่ยวออกเบิดมือมื้อนี้ รถบัสอะ
คนเยอะมาก ตอนฉันไปก็รถออกเยอะเข้าก็เยอะ ไปทุกคนวัดโตก่อนบัดทีนี้ เดี๋ยวสิมาอัปเดตสุดสวยๆนี่ล่ะเบิกสางกับสองคนนี่แหละทุกคนเอ้ย
กูวัดไปทั่วเลยไม่โจทย์จะต้องวันอะไร
ตัดนั่น <laughs>
ต้องมันด่าหิวแล้วกูวัดไปทั่ว
เนาะอันนี้ให้ดูชุดที่เพิ่นตัดหน่อยออกแบบเองใช่ไหม ออกแบบเองใช่ไหม
แม่นออกแบบ
โจทย์
ตอนนี้ก็มาวัดชุด ชุดอะไรนะชุดร้องเพลงก่อน ตอนนี้วัดชุดร้องเพลงก่อนอีคิดว่าน่าจะ บ่เกินปีหน้าน่าจะได้วัดชุดแต่งงาน <laughs> ใครมีคนเอาดิบ่เอาเด้สิไปดุ้งผ้าสิ้นแล้วอันเอาเสื้อมัดไม่เอาค่ะ
เออ มันหลักอันนี้เคยไปต้น
ย่างมันบ่ได้วัดอีหยังเลย โอเคทุกคนวัดต่อก่อนโอเคทุกคนตอนนี้วันที่20ตามกำหนดพอดีโอ้สร้างกันจวดจาดฟาดบึ้มเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮามาด่วนด่วนจีไปสิดีจ้ามาตัดประมาณวันที่14เนาะ3ชุดนำกันทุกคนตอนนี้คือเดินทางมานี่ชุดเรียบร้อยแล้ว1ชุดแล้วก็2ชุดตอนนี้กำลังสิทดสอบเดี๋ยวขออนุญาตแบบแวบหนึ่งก่อนทุกคน
ใส่เลยบอ
สีใส่ให้เบิ่งก่อน ว่าใส่ได้บ่คือบ่น่ะนะจริงๆถ้าบ่มีกล้องนี่ ถอดแล้วเดี๋ยวบ่ได้ใส่ผ้าถุง <laughs> อันนี้มีกล้องสิเอา
ขึ้นได้ไหม
ได้อยู่นะเอาลองดูสิ
เอาก็ได้อยู่นะ
ก็จะลดหุ่นอยู่แก๊ป <laughs> ก็จะลดหุ่นอยู่นี่ทุกคนสร้างเพิ่นนะเพิ่นสะออนหลายใส่เพิ่นเห็นตั้งแต่สมัยค่อยน้ำหนัก40
เออพอดีอ่ะ
42ทุกคน ปาดมาแม่ใหญ่แท้ปาด แม่ใหญ่โจ้ยังถ่วงไปตั้งหัว
ยากที่สุดคือกางเกงอ่ะใส่ไม่ได้
กางเกงใส่ได้นี่ไงทุกคน สวยแล้ว อ่ะ
เออเสื้อไม่ต้องเอาเข้ามันพอดีเลย
ไม่ต้องได้แล้วเพราะว่าเอาเสื้อเข้าข้างในแล้วมันพอดีแล้ว
อันนี้ใส่โครงให้ด้วยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะได้ ดันนม
เราจะได้ดูมี <laughs> จริงๆก็ต้องสีโกหกทุกคน
เป้าอะไรเนี่ยคือพอดีหมดใช่ไหม
พอดีพอดีพอดีได้หมดได้หมด
เออ
ได้
ห่วงที่สุดคือกางเกงเพราะว่ากางเกงเนี่ยกลัวที่สุดเลย
กางเกงสบายมากนี่
ยาก
กางเกงได้อยู่
ซิปมันจะซิปซ่อนถ้าใส่ชิดมันจะรูดยาก
อ๋อ
แต่ว่าใส่ชิดไว้เลย
กางเกงพอดีจ้า
เอออันนี้ก็สวย
ต่อดีก่อนทุกคนเลย
เราใส่เสื้อตัวนี้ดิ
นี่อันนี้คืออีกชุดหนึ่ง
อ่ะ
เสื้อนี่สวย เสื้อคลุมนะสวย
นี่ อันนี้คือ อีกหนึ่งชุดทุกคนนี่เป็นชุดที่แบบ ตอนแรกว่าจะเอาสีโทนนี้แหละ นี่ตอนนี้ซ้างขึ้นกระฮิตเลยเนาะ ตอนแรกว่าจะเอาสีโทนนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเห็นสีแดงปุ๊บแต่ว่าตอนนั้นก็คือเป็นไหมลาวซึ่งไหมลาวสาวผู้ไทยเนี่ย จะบอกค่อยมากนะก็เลยแบบว่าต้องการสื่อให้เป็นแบบเห็นปุ๊บก็คือว่าแพรวากาฬสินธุ์เนาะอันนี้ก็คือลายแพรวากาฬสินธุ์
อันนี้ก็ใช่ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้ของลูกค้าคนอื่น อันนี้ก็คือว่า ใส่แล้วปุ๊บคือบอทุกคน โอนไปน้อยเนาะทุกคนเนาะบอน้อยดอกลายเตอร์ <laughs> อ้วนไปหน่อย หน่อยหน่อยเดียวก็100 โลแล้ว นี่ สวยไหม
ไว้
สวัสดีคนดูก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หนูชื่ออะไร
อาดีจ้า
อาลิสจ้าอาลิสติดชิงจ้าเอาไปสัก5 โลไหมกับแม่เนี่ย
ไม่
เอาไปถอยไป นี่ทุกคนเรียบร้อยจ้า ใส่เกือบส้นสูงก่อน นี่
สูงขึ้นนิดนึง
ใส่เกือบส้นสูงใส่เกือบส้นหยอกเนาะนี่
เกิด
ก็จะขึ้นนิดนึง
อันนี้ก็จะเป็น3ตัว3เซต ทุกคนบ่ต้องสืบเด้อวะเดี๋ยวมันจะลดอีโตนึงที่สามเพื่อนจะให้เบิ่งอันนี้ก็คือ1ตัวเนาะทุกคน1ตัวเขาเรียกผ้าอะไรนะแก๊ปอันนี้น่ะ ผ้าอะไรเหมือนผ้าสกลเนาะ
เออผ้าสกล
อันนี้คือลายคล้ายๆแบบผ้าข้ามสกลเนาะทุกคน นี่อันนี้ก็เรียบร้อย1ตัวแล้วก็อันนี้คือแพรวากาฬสินธุ์โดยตรงเนาะทุกคนอันนี้ก็คือยกไหล่ยกเอียงให้เป็นทรงเรียบร้อยเนาะทุกคน เดี๋ยวเข้าสิมากระซิบเบาะหลักค่ะเต็มๆว้าเท่าใดเนาะทุกคนเพราะว่า กะทุกอย่างทำให้ดีหมดยกเว้นเสียงนักร้องเนาะ <laughs> กะว่าสาฟังเอาทุกคนเพราะว่าของก็เต็มที่อยู่นะกับการที่จะเฮ็ดเอาไปทุกคนได้เบิ่งให้มันสวยงามเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เบิ่งทุกคน สวยมากเลย
เอาใส่เลยใส่เลย
อันนี้ทำเผื่อเอวให้แบบว่าใส่แล้วนั่งได้
โอเค
เป็น3
ถูกต้อง
ก็เลยเผื่อบวกนิ้วหนึ่งที่จริงตัด30มันจะได้ อันนี้เวลานั่งมันจะได้นั่งสบาย
อ๋อพี่เดี๋ยวทุกคนสวยบอยายนี่เขาเรียกผ้าอะไรนะยาย
มีจ๋า
สมมุติเนาะ ฮะ
มีจ๋า
นี่ตา สาวผู้ไทยนั่งรถแอร์เย็นมากสาวผู้ไทยกับใครนี่เด้ทุกคน อันนี้คือซื้อมาอัน <coughs> โอ้ย ซื้อมาตัดพร้อมกันคือ3ชุดแล้วเนาะ อันนี้ใส่สบายมากเลยทุกคน
เผื่อใส่ไปทำบุญใส่ไปนู่นไปนี่
ใช่เผื่อขยับเดินนั่นเดินนี่เผื่อกินเนาะทุกคนเนาะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อมันนั่งได้นั่งไหว้พระนั่งอะไรจะทำแบบ
ใช่ ปกติตัดเท่าไหร่ก็ตัวหนึ่งนี่เท่าไหร่นะ
นี่
2,500 บาท
อันนี้ราคากันเอง
อันนี้ราคากันเองทุกคนลดเหลืออยู่ 3,000 ปกติ 2,000 ลดเหลืออยู่ 3,000 หมายความว่าไงทุกคนอันนี้คือหมายถึงว่า ตัดไป3ชุดทุกคนก็ลองบวกเบื้องเนาะว่าสิเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือชุดนี้แล้วก็อันนี้ก็คือชุดนี้ก็คือจากสาวผู้ไทยใส่ให้ดูแล้วเนาะทุกคนแล้วก็มีผ้าถุงใส่ละยายผ้าถุงเฮาอยู่ใส่ เอาผ้าถุงเฮาอยู่ใส่ว่าผ้าถุงเฮาใส่ทุกคน
เอาถุงใส่
ผ้าถุงอยู่ใส่ใส่ผ้าถุงใส่ทุกคนเอายายจับกล้องให้จักบาทเนี่ยนี่เนาะ ถามหาผ้าถุงใส่อยู่ทุกคนเป็นภาษาอะไรแล้วกันมีเสื้ออย่างนี้เนาะอันนี้คือเย็บแล้วใช่ไหมแก๊ป
เย็บละ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เย็บเรียบร้อยทุกคนเพราะว่าแขนใหญ่โพดเนาะ
มันเหลือแค่แขน
แล้วก็เป็นชุดเนาะทุกคนนี่เป็นชุดนี้เนาะ1ชุด ปกติก็ราคา 1 ชุด 2,500 บาทเนาะ เริ่มต้น 1,500 แม่นบ่ เริ่มต้น 1,500 แต่ว่าชุดสาวผู้ไทกะ คันราคาเต็มก็ 2,500 บาทเนาะ กะสามชุดทุกคนกะคูณเบิ่ง บ่รวมค่าผ้า ค่าผ้านี่สาวผู้ไทซื้อมาเองเนาะทุกคน เพราะว่าผ้านี่ทุกคนลายงามๆเลยนี่ อันนี้ก็ผ้ากางเกงนะทุกคนเบิ่ง งามๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือว่าผ้า
ผ้าคาม
ผ้าลงคาม ผ้าคาม คล้ายๆสกลนครนะทุกคน อันนี้ก็คือว่าออกแบบแล้วก็ใส่อันอิหยังก็อันแข็งๆนี่แม่แก๊ป อันนี้คือเรียบร้อย ตัดโดยช่างแก๊ป สุรชาติบ่ อยู่บ้านโคกเครือ จริงๆ สร้างมันกระดังอยู่แล้วแหละ คันสิเฮอค่อยแนะนำมากก็ต้องรอคิวจักหน่อยทุกคน อันนี้คือรวบรัดตัดตอนอัน
เพราะว่าทำให้แบรนด์อยู่ อันนี้ลัดคิว
อันนี้ลัดคิวทุกคน อันนี้ทางลัดเนาะทุกคน แล้วก็พี่โจ วิมานเพชรแท้ใช่ไหม
แม่นๆ
เออ แล้วก็ร้านวิมานเพชรแท้ เดี๋ยวร้านพันเนโอเพิ่นเป็นดีไซเนอร์ทั้งสองคนเลยทุกคน ออกแบบให้สาวผู้ไทแบบนี้แหละทุกคน อันนี้ก็คือว่าชุดนี่แหละ เน้นความสะดวกสบายทุกคน อาจจะว่าแบบ เออ แบบนี้ผู้ใดก็ตัดเป็น ก็สร้างไผสร้างมันนะทุกคน อันนี้ก็คือความสะดวกใจของสาวผู้ไท แล้วก็สิมาตัดกันเลยเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คือเรียบร้อย เอามาตัดตั้งแต่วันที่ 14 แล้วก็มาเอาวันที่ 20 ณ ตอนนี้ก็สิเดินทางกลับที่ สปป.ลาวเรียบร้อยทุกคน เพราะว่าหายใจบ่ฮอดท้องซะเหลือเกิน เพราะว่าอยู่ไทยโดนทุกคน อยู่โดนเพราะอันนี้ล่ะนี่ พอรอชุด ณ ตอนนี้กะสิหาทางเมือแล้วนะทุกคน แล้วกะส่วนมื้อใดว่างหรือว่าอีหยังกะขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ แล้วสาวผู้ไทกะสิไปถ่ายลิปซิงค์เพื่อที่จะปล่อยเพลงให้ทุกคนได้รับฟังเนาะทุกคน ทุกอย่างดีหมด ยกเว้นเสียงนักร้องก็อดเอาทุกคน เพราะว่าก็ลงทุนหลายเติบ <laughs> ลงทุนหลายเติบเนาะทุกคน ผู้ใดที่เบิ่งสาวผู้ไทอยู่แล้วก็ฝากเป็น FC แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวผู้ไทนำเนาะทุกคน แล้วก็สิเฮ็ดออกมาเรื่อยๆเนาะทุกคน คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อแก๊ปเด้อ จ้า บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่อยู่ที่ สปป.ลาว.